สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำ Pick a card กันในหัวข้อ เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรที่กำลังจะเข้ามาหาพวกคุณในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีไพ่นางฟ้าให้เลือกทั้งหมด 3 แผ่น 3 ใบ 3 กองอะไรก็ได้เนาะ แล้วแต่เราถนัดเลือกไพ่นางฟ้าที่เราชอบที่สุด แล้วเราไปฟังคำทำนายกัน หรือจะเลือกจาก กองหมายเลข1อย่างนี้ก็ได้ หรือกองหมายเลข2อย่างนี้ก็ได้ หรือสุดท้ายกองหมายเลข3ก็ได้ เลือกอะไรจากสัญลักษณ์อะไรก็ตามที่ดึงดูดเรามากที่สุดนะคะ แล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่าไพ่นางฟ้าแต่ละใบเนี่ยเขาจะนำเรื่องตื่นเต้นอะไรมาบอกกับพวกคุณ หรือมีเรื่องตื่นเต้นอะไร ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคำทำนายพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือก รูปนางฟ้าหมายเลข1รูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเรื่องตื่นเต้นอะไรที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บสัญลักษณ์นางฟ้าของเรากันก่อนนะคะทุกคน มันจะได้เห็นไพ่ชัดๆนะคะ โอเค อ่ะก่อนอื่นนะขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปเรื่องน่าตื่นเต้นเรามาดูเรื่องราวปัจจุบันกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มีเรื่องราวอะไรเป็นยังไงในชีวิตของแต่ละคนที่เข้ามาเลือกกองหมายเลข1กองนี้นะ ก็อันนี้ก็เป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงเนาะ แนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อความคลายเครียด ด้วยสถานการณ์แบบนี้เรามารับพลังงานดีๆเรื่องราวดีๆกันดีกว่าค่ะ ใบแรกนะคะทุกคน หนึ่งถ้วย ว้าว เรื่องราวดีของพวกคุณนะคะ ยังอันนี้ยังไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นนี้เป็นกำลังสิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับคนที่เลือกไพ่นางฟ้าหมายเลขหนึ่ง นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังใช้ความ ใจเย็นใช้ความทุกสิ่งอย่างเขาเรียกอะไร ความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือ สิ่งที่คุณมีกำลังเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่ง แปดเหรียญ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนาะตอนนี้มันมาถูกทางแล้วล่ะค่ะ ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยเนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งก็แนะนำ สมดุลอารมณ์ให้อยู่จุดกึ่งกลาง แล้วคุณจะสามารถเนี่ยค่ะ Temperance กับ Strength มา อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้น ค่อยๆฝึก ว้าว Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะสำหรับพวกคุณ อันนี้อาจจะถือเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นของพวกคุณด้วยก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่ง ว้าว เก้าคทาเหนื่อยแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นนะทุกคนสู้ๆอย่ายอมแพ้กับอะไรก็ตามที่มันกำลัง โหดร้ายกับเราในตอนนี้เนาะ เนี่ย Strength ถ้าคุณกำลังพยายามหรือเอาชนะอะไรอยู่ก็ตาม คุณประสบความสำเร็จในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอน 10 ดาบ เครียดเหนื่อย มีเรื่องที่อยู่ในใจ คือยังแบบ หาทางแบบ move on ไม่ได้เต็มที่ได้ 100% นะคะ สำหรับในตอนนี้ไปสุดท้าย สามถ้วยทุกคน Wheel of Fortune ตรงกับสามถ้วยไม่มีเรื่องราวบังเอิญ อะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกนางฟ้าหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนี้นะคะ ทุกคนเห็นไพ่ชัดไหมเดี๋ยวปรับแบบหนึ่งนะ อ่ะปรับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน สำหรับคนที่เลือกนางฟ้าหมายเลขหนึ่ง คุณนะคะสำหรับในตอนนี้คือเหนื่อยแหละเครียดแหละมีเรื่องที่จะต้องแบบทุกกายทุกใจ แต่เชื่อเถอะว่าการต่อสู้ของคุณนะคะคุณจะได้รับชัยชนะหนึ่งถ้วยของคุณมาแล้วไม่ว่าคุณจะรอข่าวอะไรอยู่ก็ตามนะคะหรือถ้าใครที่รอคอยความรักอยู่ความรักดีๆกำลังจะเข้ามาจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณกำลังจะมาถึงแล้วนะคะสำหรับพลังงานในตอนนี้ที่มันกำลังเกิดขึ้น ขอแค่คุณนะคะเนี่ยคุณดู5ถ้วย คุณยังไปฝังใจกับเรื่องราวในอดีตที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้แล้ว เราก็ยังแบบ move on จากจุดนั้นไม่ได้สักที เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับสิ่งดีๆ 2ถ้วยที่มันอยู่ข้างหลังคุณนะคะ มันเป็นโอกาสที่ดี มันเป็นความสุขความสำเร็จที่รอคุณอยู่ ถ้าคุณเดินต่อไปอีกนิดนึงนี่มันเป็นสะพาน เป็นจุดที่คุณจะก้าวข้ามผ่านไปพบ กับ เรื่องราวดีๆที่คุณ หวังไว้หรือเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณคาดหวังไว้อย่างแน่นอนเนาะ สำหรับในสถานการณ์ตอนนี้หรือพลังงานที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เหนื่อยแหละเครียดแหละสู้แหละ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านจุดที่คุณอยู่เนี่ยไปได้อย่างแน่นอน เอาละ พอเรารู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะทุกคน มาดูกันใบแรก นี่ไงคะหนึ่งดาบค่ะทุกคนเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของคุณกำลังเข้ามาแล้วก็ตามนี่คือโอกาสจากสวรรค์ไม่ว่าคุณกำลังจะรออะไรอยู่ก็ตามนี่คือเป็นโอกาสเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักอะไรก็ตามนะ นี่สำหรับใคร ที่ รอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่กำลังจะเข้ามา คือสำหรับใครที่แบบ สองคทาเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบใครที่รองานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษามันจะแบบมีโอกาสที่คุณจะได้เข้าไปทำได้ไปเรียนรู้หรือใครที่แบบเดินทางคือช่วงนี้ในสถานการณ์ที่มันโควิดอะเนาะ เดินทางอาจจะยากหน่อยแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะมีโอกาสขยับขยายเดินทางไกลทำงานที่แบบ ไกลๆแล้วได้ดีนี่คือเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่กำลังจะเข้ามา และอีกใบหนึ่ง Justice ค่ะทุกคนเรื่องราวอันนี้น่าจะตื่นเต้นพอสมควรไม่ว่าคุณกำลังจะรอคอยความจริงอะไรอยู่ก็ตามหรือคุณกำลังจะรอคอยคำตอบรอคอยความยุติธรรมอะไรอยู่ก็ตาม คุณจะได้รับรู้ความจริง ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือ รอคอยความยุติธรรมอะไรอยู่คุณจะได้รับมันหรือคุณไปทำเอกสารสัญญากู้ยืมหรือทำอะไรก็ตามคุณจะได้รับอนุมัติอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เลือกนางฟ้าหมายเลขหนึ่งนะคะ เรื่องราวตื่นเต้นของคุณก็จะมี3เรื่องหนึ่งถ้าเป็นเรื่องงาน คุณจะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับองค์กรที่มีขนาดใหญ่หรือองค์กรที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาหรือต่างวัฒนธรรม หรือใครที่แบบรอคอยการเดินทางอยู่อยากเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมีโอกาสนะคะ แล้วสุดท้าย justice ความจริงอะไรก็ตามที่คุณรอได้รับอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ด้วยไม่ได้แบบ รอนานเลย แล้วก็ หรือความยุติธรรมเอกสารสัญญาอะไรก็ตาม คุณจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอน ก็สำหรับเพื่อนๆที่เลือกนางฟ้าหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์ที่ คุณกำลังพบเจออยู่ตอนนี้หนึ่งเหนื่อยแหละ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจสุขภาพบางคนอาจจะป่วยอยู่ด้วยก็ได้นะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งเนี่ยเซ้งตรงกับ3คาถาเนี่ย คุณจะสามารถเอาชนะสิ่งที่คุณ กำลังต่อสู้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง และที่สำคัญเลย อนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับความสุข อนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับความรัก อนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับความสำเร็จ เมื่อใดก็ตามที่คุณรักตัวเองและอนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับสิ่งดีๆ Wheel of Fortune มาบอกว่า เรื่องราวดีๆ รอคุณอยู่ในอนาคตอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับคนที่เลือกนางฟ้าหมายเลขหนึ่ง ใบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกนางฟ้าหมายเลข2ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่านางฟ้าหมายเลข2เนี้ยจะนำเรื่องราวตื่นเต้นอะไรมาถึงพวกคุณกัน มีอะไรที่อยากจะแบบมาแจ้งพวกคุณก่อน ถ้าเกิดขึ้นจริงจะได้ไม่ได้ตื่นเต้นมากอะไรอย่างนี้นะคะ เอาละเดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็คพลังงานกันก่อนว่า ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้รู้สึกยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ ทุกคน อันนี้มันเป็นการอ่านแบบ รวมเนาะ ไม่ได้อ่านแบบ เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะทุกคน อย่าไปจริงจัง อย่าไปเครียด ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อคลายเครียด นะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันใบแรกนะคะ สถานการณ์ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องราวตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้นมา เรามาดูปัจจุบันกันก่อนเป็นยังไงกันบ้าง ใบแรกนะคะ แปดเหรียญตอนนี้คุณกำลัง ตั้งหน้าตั้งตาหรือมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่าง คุณอยากให้มันประสบความสำเร็จอย่างมากเนาะ แล้วคุณก็มาถูกทางแล้วด้วยนะคะ Strength ค่ะ เนี่ย คุณกำลัง ใช้ความอดทน ใช้ความมุ่งมั่น ใช้ความใจเย็น เพื่อที่จะทำให้มันให้สำเร็จให้ได้นะคะ Temperance ค่ะทุกคน ที่ผ่านมามันก็จะแบบมีเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมีความสับสนไปไปมามา งงงเกิดขึ้นเนาะ สามถ้วยที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับคนกองนี้ คุณกำลังมีความมุ่งมั่นที่จะทำบางอย่างให้สำเร็จจริงๆนะเนี่ย อัศวินถือดาบมาย้ำไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรก็ตามเพิ่มความรอบคอบในการทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ เครียดมากด้วยในช่วงนี้เครียดแบบเครียดเลยนะคะ สำหรับนางฟ้าหมายเลข2ของเรานี้1เหรียญค่ะทุกคน อ่ะไม่เป็นไรเครียดแต่เดี๋ยวเงินก้อนใหญ่กำลังมาและโชคลาภกำลังมาแล้วนะ อะไรที่คุณกำลังต่อสู้เนี่ยกำลังพยายามประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เนี่ย Temperance ตรงกับ5ถ้วย ทุกคนทำไมไพ่กอง1กับกอง2มีความคล้ายคลึงกันมาก เหมือนเราแบบมีเรื่องที่มันแบบเสียใจ มันเป็นแบบเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยอะมาใบต่อไป1เหรียญอ๋อ ไอ้ที่ว่าเฉลิมฉลองอาจจะเป็นเหมือนเพิ่งเรียนจบมาอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเป็นหลักสูตรสั้นๆก็ได้นะคะ ก็นับหมดเนี่ย เหมือนคุณเพิ่งได้แบบ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแหละนะ เดททุกคนไม่ต้องเครียดนะ เดทขึ้นนี่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันไม่ดีหรออะไรเงี้ย อย่าไปพึ่งไปแบบ เขาเรียกอะไร ปิดคลิปหนีเลย เฮ้ยเดทมันไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้น เดทเนี่ยคือมันเป็นจุดสิ้นสุดแล้วที่สำคัญมันเป็นจุดเริ่มต้น แล้วมันตรงกับอัศวินถือดาบ เนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังจะลงมือทำอะไรก็ตามมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะทุกคน เดทไม่ใช่แบบมันเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีทั้งหมดไม่ใช่ เนี่ยคุณเพิ่งเจอเรื่องราวดีมา คุณอาจจะเพิ่งเรียนจบหรือเทคคอร์สอะไรสั้นๆมาแล้วคุณแบบ กำลังอยากทำมันมากเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ขอแค่คุณอะแปดดาบเนี่ยคือเราอะเครียดไปก่อน หรือเหมือนเราแบบคิดไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คืออย่าไปเครียด หรือแบบ จนสร้าง energy ลบให้ตัวเองนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังพยายามเนี่ย คุณมาถูกทางแล้ว ขอแค่คุณใจเย็นรอหน่อย พอรอหน่อยแล้วมันน่ะได้ดีอย่างแน่นอนหนึ่งเหรียญกำลังมา แล้วที่สำคัญเลยเนาะ เรื่องอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอดีตอย่าปล่อยให้ตัวเองจมกับเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วจงอนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับความสุขอนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ คือรู้แหละความคิดมันห้ามกันไม่ได้คือแบบ คุณก็อย่าไปคิดมากสิถ้าบอกเนี้ยมันไม่ใช่เพราะว่า เราไม่สามารถไปบอกใครหยุดคิดได้คนที่จะช่วยตัวเราเองได้นั่นก็คือตัวเรานะคะฉะนั้นก็ ค่อยๆลองปรับดูเนาะเพราะว่า ไม่ว่าคุณกำลังสู้หรือลงมือทำอะไรมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแค่เพิ่มความรอบคอบเข้าไปแค่นั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกนางฟ้าหมายเลข2นี่คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้เอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้สำหรับ นางฟ้าหมายเลข2นี้นะคะ ใบแรกนะคะ The World จริงๆ The World กับ Death เนี่ยทุกคนมันไม่ได้แบบมันเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตของคุณเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเรื่องแรกคุณกำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือมันจะเป็นการที่คุณเข้าไปอยู่ในโลกใหม่ๆโลกที่คุณยังไม่คุ้นชินเหมือนคุณได้เข้าไปเรียนรู้ได้ทำความรู้จัก กับโลกใบใหม่ที่คุณกำลังก้าวเข้าไปนะคะนี่คือเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของคุณในเรื่องแรกนะ ใบที่สองค่ะ เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นไม่รู้ว่ามันนับเป็นเรื่องตื่นเต้นหรือเปล่าเก้าดาบคือมันเครียดแหละ การที่เราเข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะไม่แปลกที่มันจะเครียดเมื่อเรามาดูดวงแล้วทุกคนเรารู้แล้วว่าเราจะได้ไปทำอะไรใหม่ๆฉะนั้นเราอ่ะอย่าไปกดดันตัวเองมากเมื่อใดก็ตามที่เรากดดันตัวเองมากเราคาดหวังในตัวเองมากเฮ้ยเราต้องทำได้แบบนั้นเราต้องทำได้แบบนี้มันจะเกิดความเครียดความวิตกกังวลซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไปก่อนก็ได้ฉะนั้น มองทุกอย่างให้เป็นบวก แล้วก็มองให้เห็นในข้อดีในทุกเรื่องที่กำลังจะเข้ามาหรือทุกเรื่องเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้เข้าไปสู่โลกใบใหม่นี้เนาะ ฉะนั้นเรามาดูดวงแล้วเราจงอยู่เหนือดวงมองทุกอย่างให้ เป็นเรื่องราวดีๆไว้นะคะ และใบสุดท้ายเนี่ยทุกคน เรื่องที่น่าตื่นเต้นของคุณ อีกเรื่องหนึ่ง สำหรับในเรื่องของเอาเป็น ถ้าเป็นการงานก็จะมีความมั่นคงขึ้นจุดที่คุณกำลังเข้าไปอยู่หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังลงมือทำมันจะมั่นคงและประสบความสำเร็จ 2 ในเรื่องของความรัก ใครก็ตามที่รอคอยความชัดเจนในเรื่องของสถานะความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่ทุกอย่างมันจะชัดเจนและพัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้นมีโอกาสได้แบบแต่งงาน หรือแบบถูกขอแต่งงานอย่างนี้ก็ได้แต่เชื่อเถอะค่ะว่าอะไรก็ตามที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วอ่ะมันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหรือใครที่กำลังร่วมหุ้นแบบตัดสินใจจะทำอะไรก็ตาม ทำได้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แค่เรา อย่าเครียดปล่อยตัวเองให้โฟลว์ไปตาม ธรรมชาติ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นางฟ้าหมายเลข2นี้เนาะ เป็นกำลังใจให้มากๆอะพอมันมีเรื่องตื่นเต้นแบบนี้อยากเปิดให้ไพ่กองหมายเลข2นี้เลยว่าไพ่นางฟ้าเนี่ยคือไพ่อยากแนะนำอะไรสำหรับ9ดาบ นะคะ มาดูกัน7เหรียญ The Hangman และใบสุดท้าย เนี่ย ไพ่อยากแนะนำว่า9ดาบเนี่ยเนาะที่มันเครียดที่มันเป็นเรื่องราวตื่นเต้นที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเนาะก็ขยายไพ่ดู อะไรก็ตามเนาะที่คุณเนี่ยกำลังลงทุนลงแรงไปสุดท้ายคุณจะได้รับผลกำไรคำตอบอะไรที่ก็ตามที่คุณกำลังนิ่งคิดอะ มันจะได้รับคำตอบ แล้วผลงานที่คุณกำลังทำหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังพยายามทำให้ประสบความสำเร็จ เพื่อนร่วมงานจะเห็นคุณค่างานที่คุณทำหัวหน้างานจะเห็น ประสิทธิภาพของการทำงานของคุณหรือคุณทำงานอะไรก็ตาม ทุกคนจะให้ความสนใจและยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นางฟ้าหมายเลข2ใบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่นางฟ้าหมายเลข3ใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นางฟ้าหมายเลข3ใบนี้นะก่อนอื่นเดี๋ยวเราเก็บสัญลักษณ์นางฟ้าของเรากันก่อนนะคะทุกคน อันนี้เห็นชัดไหม ชัดแหละทุกคน อันนี้เนาะก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับไพ่นางฟ้าหมายเลข3ใบนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างเนาะ ทุกคน อันนี้มันเป็นการอ่านไพ่แบบ ภาพรวมไม่ได้อ่านเฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลกับคำทำนายมากนะคะมันอาจจะตรงก็ได้หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่อง ที่สามารถเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า นางฟ้าหมายเลข3ใบนี้จะนำเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรมาถึงพวกคุณมาบอกพวกคุณ จะได้ไม่ได้ตื่นเต้นมากถ้ามันเกิดขึ้นจริงอะเนาะ มาไปดูกันก่อนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ในชีวิตของพวกคุณกันนะคะใบแรกเลยทุกคน The Emperor ค่ะทุกคน เหมือน เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้นะคะกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ แล้วการรอคอยการเปลี่ยนแปลงนั้นน่าจะประสบความสำเร็จ The Hierophant นะคะ คนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3เนี้ยเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะเป็นคนที่ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่หัวเร็วมากๆเป็นคนที่ฉลาด มีวิสัยทัศน์ทำงานเก่ง แต่ตอนนี้น้องเครียดมีเรื่องให้คิดมีเรื่องจะต้องให้แบบ วิตกกังวลเครียดมากๆด้วยไม่ได้เครียดธรรมดานะคะ อ่ะไปต่อไป ไม่แปลกหรอกที่8ดาบจะขึ้นเพราะว่า7ถ้วยมันตามมาเนาะทุกคนตอนนี้เหมือนมันมีเรื่องเข้ามาให้ต้องคิดมีเรื่องเข้ามาให้ต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองพอมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันเข้ามาให้เราเลือกพร้อมๆกันเนี่ยไม่แปลกที่เราจะมีความลังเลมีความไม่มั่นใจมีความแบบสงสัยเกิดขึ้นไม่แปลกที่มันจะมา8ดาบกับ7ถ้วยนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆเนี่ย แล้วก็เหมือนช่วงนี้มีปัญหาจุกจิก เกิดขึ้นในการทำงานหรือในความสัมพันธ์นะคะมันเป็นแบบปัญหาที่เกิดจากคำพูดการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งด้วยเก่งมากๆด้วย เพื่อนกองนี้คือเป็นคนที่เก่งมีความรู้ครบมากจริงๆ เป็นคนที่พร้อมเรียนรู้ตลอดเวลา เป็นคนปรับตัวได้เร็วอ่ะเป็นคนแบบ ทำงานเร็วเหมือนแบบพูดไกลไปนิดนึงแล้วคุณแบบมองถึงแบบ เป้าหมายได้สำเร็จ อะไรก็ตามที่มันเข้ามามันเครียดมันวิตกกังวลอ่ะ คือ เมื่อใดก็ตามที่เราเลือกได้อะนะคะ เราอะ จะประสบความสำเร็จมากๆ เชื่อว่า7ถ้วยตรงกับ The Emperor คุณจะตัดสินใจเลือกได้แล้วคุณเลือกในสิ่งที่ถูกด้วย ฉะนั้นอย่าไปเครียดมาก อย่าไปวิตกกังวลมาก ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎของธรรมชาติที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เอาละ สำหรับคนที่เลือกไพ่นางฟ้าซึ่งเป็นกองสุดท้ายหมายเลข3เนี่ย คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีพลังในตัวเองที่สำคัญ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง นะคะ เป็นคนมีของเรียนรู้เร็วมากๆ เรามาดูกัน เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ หรือที่กำลังจะเข้ามาในเร็วนี้ คือเรื่องอะไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูกัน ใบแรกนะคะ The Lover ค่ะทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะสำหรับคนโสด หรือใครก็ตามที่รอคอยความรัก รอคอย คนรักที่ แบบ ที่เป็นเนื้อคู่ที่เป็นโซเมท อย่างเงี้ยค่ะ คุณ เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของคุณเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะคะ คุณกำลังจะได้พบกับเนื้อคู่ของคุณ หรือถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วอะนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้พบเลยถ้าคุณกำลังจะลงทุนทำอะไรก็ คุณกำลังจะได้พบกับ partner ที่ดี หุ้นส่วนที่ดีนะคะ แล้วก็ <coughs> ถ้าในเรื่องของการเงินทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะแบบค่อยๆดีขึ้นแหละนะ ใบต่อไปเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเรื่องที่2 The Star ฉันอิจฉาคุณมากสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นางฟ้าตัวน้อยของเรานี้นะคะ The Star ค่ะทุกคน คือ เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของคุณ คืออะไรน่ะหรอ ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์สื่อขายของอะไรเงี้ย คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะปังอย่างมากเลย มีชื่อเสียงเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองหมายเลข3นี้ และใบสุดท้ายเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรก็ตาม เรื่องที่น่าตื่นเต้นก็คือ คุณจะมีคู่แข่งเข้ามา ในเรื่องของก็น่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจ ก็ไม่ต้องกังวลไป The Star มา The Love ว่ามาทุกสิ่งทุกอย่างขอแค่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองว่าเราจะก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของคุณเลย กองนี้คนโสดกรี๊ดกันได้เลย คุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่และความรักดีๆ ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จผลงาน คุณจะออกสู่สาธารณะแล้วมีชื่อเสียง ทุกคนให้การยอมรับ ถึงจะมีคู่แข่งขัดแข่งขันบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีของครบอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นางฟ้าตัวน้อยกองหมายเลข3กองนี้ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างสำหรับไอ้เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราจะเตรียมตัวยังไงกับมันดี มีการยังไงดีกับอี7คาถาที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไพ่แนะนำอะไร เชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆ ใช้ความใจเย็น ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ใช้แบบ ของที่คุณมีอยู่อะค่ะ ความรู้องค์ประกอบ ความที่คุณเป็นคนที่มีความ perfect ในตัวแล้ว คุณจะสามารถเอาชนะสิ่งนี้ได้ อี7คาถาที่มันขึ้นมาเนี่ยนะคะ และใบสุดท้าย เนี่ยทุกคน1คาถามาแล้ว มันเป็นจุดเริ่มต้น เป็นโอกาสที่ดี และเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน หรืออะไรก็ตาม ใจเย็น รอหน่อย แล้วได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญ มีสติในทุกการกระทำ แล้วสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับคนที่เลือกไพ่นางฟ้าหมายเลข3กองนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับการตัดสินใจในการเลือกอะไรก็ตาม 7ถ้วยที่มันเข้ามา ถ้าเรามีสติ ถ้าเรามี การสมดุลอารมณ์ให้อยู่จุดกึ่งกลาง ไม่แบบเอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เราจะพบทางออกที่ดี เราจะพบ กับการเลือกที่ถูกต้อง เลือกที่ถูกทาง แล้วสิ่งนั้นมันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆอย่างแน่นอน และคุณจะได้รับโอกาสจากจักรวาล ที่จะสร้างความสำเร็จให้แก่ชีวิตคุณ ในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะคะ สู้ต่อไป ก้าวเดินต่อไป เป็นกำลังใจให้มากๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ